ครับวันนี้มาที่มาทีวีอินเตอร์เนชั่นแนลสาขาขุขันธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวใหม่ที่ 3.50 หรือว่าตัว Excel C710 ในที่ขายในอินเดียนะครับ
เมื่อกุมภาปี 2018 ส่วนของไทยเองก็วันที่ 1 พฤศจิกา เมื่อปลายปีนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เรียกว่า อัปเกรดหรือ minor change ของตัวเดิม TT45 นะครับ ก็คือ เป็นการอัปเกรดใหม่นะครับ โดยใช้ ชุดด้านหน้า ของรุ่น TT4 มาใส่นะครับ ก็คือ ตามชื่อเลยนะครับ Excel ก็คือรุ่น TT4 จะ 4710 ก็คือ TT45 นะครับ เอามารวมกันก็จะเป็น Excel 4710 นะครับ ส่วนของไทยก็จะใช้รุ่นชื่อว่า TT 3.50 นะครับ ก็คือตัวเดียวกับ ตัว APEC เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้ สิ่งที่เปลี่ยนก็จะเป็นชุดไฟหน้าฝากระโปรง ตัวเนี้ยครับ ก็ถังน้ำมัน แต่ คอนโซลยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้จะมาเอาจากตัว TTC มาใส่เลย นะครับ ก็ชุดไฟหน้าเปิดไฟหน้า ปลั๊ก AC 12 โวลต์
ตัวปลั๊ก จ่ายไฟ 12 โวลต์ TT45 ตัวล่าสุดนะครับ ก็จะอยู่ใต้บริเวณใต้เบาะตรงนี้แถวๆนี้ถ้าเป็นตัวเก่าตัวแรกครับ ก็จะไม่มีมาให้ แล้วก็ ตัวกรองดักน้ำเองก็จะเหมือนกันกับตัว TT45 เป็นตัวล่าสุดนะครับ ก็จะเหมือนกัน ส่วน ล้อหลังเองนี้ใช้ยางกู๊ดเยียร์ 14.9 ขอบ 28 ครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ตัวนี้ก็ เป็นตัวอัปเกรดอย่างที่บอกนะครับ ก็ ชุดเข็นยกเดิมยกได้ประมาณ 1,500 กิโลนะครับ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาก็ยกได้เพิ่มขึ้น 300 กิโลครับ ก็คือ 1,800 กิโล
ตัวรูสลักเองก็ใช้เป็น Cat 2 เช่นเดียวกับ TT45 ครับ ที่ใส่มาก็ไม่มีหลังคานิรภัย แล้วก็ control valve ชุดลากจูงนะครับ ซึ่งตัดออก อย่างตัวหลังคานิรภัย ซึ่งก็คือชิ้นส่วน standard ครับ ตัวชิ้นส่วนอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งก็ ไทยเองก็ไม่ใส่มา ตั้งแต่ยุคสมัย TT45 TT55 TT75 นะครับ ตรงส่วนนี้เองผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร อย่างประเทศเพื่อนบ้านเองในพม่าเนี่ยครับ ก็เป็นตัว full option ทุกอย่างใส่มาครบจัดเต็มทุกอย่าง พอของไทยเองเนี่ยก็ ตัดออกครับ ถ้าได้ดูวิดีโอโปรโมทใน YouTube ก็จะเห็นว่ามีอีกคันหน้าที่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น เอาตั้งหรือว่าไอ ระบบปิดนะครับ ซึ่งใช้ของคาราโร่คาดว่าอาจจะไม่ได้นำเข้ามาขายครับ เดี๋ยวเปิดดูภายในเครื่องกันครับ ภายในก็จะเห็นว่า ใส่กรองเป็นตัวกรองแห้งนะครับ แล้วก็เป็นแผงเล็กๆก็จะเป็น oil cooler ครับ เป็น oil น้ำมันพวงมาลัยครับ พอระบายเสร็จก็น้ำมันก็จะวิ่งเข้ากระป๋องเป็นกระป๋องตัวเก็บน้ำมันครับ ตรงนี้ ตัวเครื่องยนต์เองก็จะใช้ตัว Simpson SJ 327 นะครับ เพิ่มแรงม้ามา 2 ตัวครับ เดี๋ยวเราลองไล่ สาย ออยให้พวงมาลัยนะครับ ตัวออยพวงมาลัยเองเนี่ยใช้น้ำมันที่วิ่งมาจาก ตัวโรเตอร์พวงมาลัยนะครับ คือส่วนที่ใส่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ส่วนราคาเองก็น่าจะอยู่ประมาณ 6,000 ครับ 6,000 กว่าบาท ส่วนโดยรวมก็ถือว่า ทำได้ดีครับสำหรับราคา TT3.50 ก็จะอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่ไกลจากตัวเก่ามากครับ ถือว่าราคาใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าเท่ากันเลยก็ได้ครับ ซึ่งก็นี้เป็นราคาตัวเปล่านะครับ ก็ถ้าสำหรับอุปกรณ์เสริมพวกผานใบมีดอะไรก็จะมีบวกเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็จะมีโปรโมชั่นอาจจะเป็นพวกส่วนลดนะครับ ตามช่วงเวลา ที่ทาง ศูนย์เขากำหนดนะครับ ก็จะมีลด ลงจากราคารถลงไปอีกนะครับ สัก 2-3 หมื่นนะครับ ก็บางช่วงก็ 4-5 หมื่นก็มีครับ มี ชิ้นส่วนตัวที่หายอีก 2-3 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นตัวเหล็กเอาไว้ใส่เวทถ่วงด้านหน้ารถนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่มาเหมือนกันครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานเลยก็คือตัวกระจกฝั่งด้านซ้าย ซึ่งก็ในหลายๆรุ่นก็ไม่ใส่มาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เห็นมีแบบว่าทำเป็นมาตรฐานไปเลยครับ ฝั่งซ้ายไม่มีสำหรับตัว คานคาราโร่นะครับ หรือว่าไอคานระบบปิดนั้นมีโอกาสขายในเมืองไทยไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับอนาคตอาจจะนำเข้ามาขายก็ได้ครับ เพราะว่าวิดีโอที่เปิดตัวนะครับก็คือเป็นการเหมือนทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ที่ใช้ตัวคานระบบปิดนะครับ ที่ถ่ายทำโฆษณาที่ประเทศไทยที่ภาคกลางครับก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทมาทวีอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ สาขาขุขันธ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ รีวิวครั้งนี้นะครับ